ละนิดละหน่อย
ปริศนาที่ยากกว่าการสืบหาความจริง
เรานั่งเดินได้
ที่จะหาคำตอบได้ ซี เอส ไอ Vegas ไขคดีปริศนาปีศาจซีรีส์ยอดนิยมของผู้ชมทั่วอเมริกา ช่องเจ็ดสีเสนอให้ชมใน World ที วี ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์เวลาตีสอง
ไอ้แม่เย้จดไปแต่สังกะสีไม่เห็นขนาดจดไม้ ว่าฉันจะต้องตีว่าอะไร พูดในที่ประชุมอยู่ ก็จดไว้สังกะสี บ้านจดไว้สังกะสี เอาสังกะสีมาแล้ว
หายไปไหนของเขานะไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอะ ลุงตะพลจ๊ะลุงตะพลเห็นวิหกไหมจ๊ะ
เห็นตอนไหนจะเห็นตอนไหนล่ะจะเห็นก่อนนี้หรือว่าเห็นทีหลังก่อนนั้นหรือยังไงจะเห็นตอนไหน
เออตอนไหนก็ได้จ้ะ
อ๋อ
น้ำพอดี
ถ้าตอนไหนก็เมื่อเช้าเช้านี่ก็เห็นไปกินหญ้าอยู่แถวนู้นน่ะตีนเขาน่ะซึมๆด้วยไหลตลอดสงสัยจะไม่สบายอ่ะไปดูมันเองแล้วกัน บ้าแล้วมั้งนั่นน่ะ เออ
อาจารย์จะลงไปลึกนะ
ค่ะ
เออแล้วเลาะไปแล้วมือของไว้
วิหก
วันนี้ เป็นวันครบรอบวันตายพ่อ
นายต้องทำใจดีๆนะอย่างน้อยอ่ะท่านก็จากไปอย่างสงบแล้วอ่ะ นายต้องเข้มแข็งแล้วก็ทำใจให้ได้ อย่างน้อยก็มีฉันแล้วก็คนในค่ายนาคินที่คอยจะห่วงใยนายแล้วก็อยู่เคียงข้างนายนะ
เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า
นี่คนเขาอุตส่าห์ปลอบยังมาขำอีก
ก็ฉันไม่ได้เสียใจนี่
แล้วเมื่อกี้ล่ะ
ฉันรู้สึกภูมิใจ ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ ภูมิใจ ที่ได้อยู่บนผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินที่เป็นอิสระไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร
ใครจะไปรู้ล่ะก็นึกว่าเจ้า
เราก็เตรียมตัวไว้ว่า
ว่า
อ๋อหนีอาจารย์
เมื่อวานนี้ของหนังสือเขามาที่มาสัมภาษณ์หนูอ่ะ
ที่ต้องเผชิญ
เขาบอกแอ๋วเตรียมการอะไรไว้ก่อนน้ำจะมาอีกฉันฉันได้ความรู้สึกว่าฉันอยากได้เรือใหญ่
คนไทยกลับไม่รู้คุณค่าและหวงแหนแผ่นดิน
เอออาจารย์เกาะไป
ทั้งที่มีได้ถึงมาก
หมอเธอเป็นเรื่องอะไรก็คิดว่าดีเหมือนกันนะ
จะไปได้ไหมเนี่ย
แล้วก็บอกหลังน้ำลดแล้วจะทำยังไง จะให้ บอกหลังน้ำลดก็ อย่างชุมชนไหนก็มีข้าวสารนั่นแหละที่จะขาดมืออะ
ตาฉันเป็นอะไร เดี๋ยวมองเห็น เดี๋ยวมองไม่เห็น
แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าตาคุณเนี่ย
โอ้โหบ้านมันห้องจะหมู พื้นห้องจะหมู บ้านเนี่ยเขาพื้นล่างมันจะโผล่
ทุกอย่างมีที่มาที่ไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
วันสองเดือนผม สองเดือนเลย
สองเดือนเต็มๆนะ
มาก็มันนอนไม่ได้
ฮัลโหล เดี๋ยวไปถ่ายบ้านหลังนี้บ้านนี้ หาถ้าเขามีผู้ใหญ่สักคนหนึ่งเรานั้นผู้ใหญ่ชายเขาว่าจะเอาตัวเขาไปแล้วเขาจะส่งใคร ก็ไม่เห็นมีตัวใครเลย
มันช่วยได้ โอ้โหลูกไปเลยไปเลย สู้กับที่สูงไป รวมสายตาด้วย ตุ๋นอย่างอื่นไม่ได้ไงมันต้องมา
อาจารย์ขอไว้
จะหล่นลงน้ำไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เหยียบแล้วพื้นแบบ ยบยาบมาก
ทั้งหมดแล้วลงลงลงมา
ไม่ใช่ เดินเดินแล้วยุบ ยุบลงไปนะเนี่ย
ยุบเดินเดินไปไหนไม่ได้หรอก
อ่า นี่ขนาดต้องเกาะขอโอ้ยมีลูกแมวด้วย
พูดเหมือนกับไอ้จังมองเห็นอะไรเงี้ย
เพิ่งเกิดด้วยสิ อืมกี่ตัวเนี่ย
สี่ครับ
ต้องร่นตรงนี้ให้ละเอียดนะคะมันจะไม่ขาดง่าย
อบตแล้วก็ แล้วแต่เขาตัดสินใจแต่ว่าอยากจะให้มัน
อุ้ยตาย
เร่งให้ไวหน่อยแล้ว
ค่ะ
เพราะเรามันไม่มีที่นอนใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
อืม
ยบยาบ
นี่
มากเลย
เราก็ไม่รู้จะปรึกษาใครพึ่งใครครับอาจารย์ระวัง
ค่ะ ค่ะ
จานในนี้ยังไม่ทันเสร็จเลยนะจะมาอีก
ค่ะ
เนี่ยรู้แฝนเปหลานอันนี้มันไม่มีที่จะนอนกันเนี่ยเก้าคน
อือฮึ ต้องออกมาทำตรงนอนตรงนี้ก่อนเนาะ
จ้าจ้า
นอนกันหน่อยเดียว
อ่ะ
มันมี
เดี๋ยวนะคะ
มีเด็กเล็กด้วย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริง
ค่ะ
นายลมน้อยโพ
ในลมน้อยโพบ้านเลขที่
ยี่สามหมู่สาม
ตำบล
ชะแมบครับ
ค่ะอำเภอ
วังน้อยครับ
จังหวัดอยุธยานะคะ ในบ้านมีกี่คนคะ
บ้านผมสิบครับ
สิบคน
ครับหลังนี้ครับ
อ่ามีอายุเท่าไหร่บ้างคะ
โอ้มีตรงก็รุ่นนี้แล้วมาขนาดเนี่ยขนาดนี้สอง
สอง
หลายรุ่นครับ
ค่ะ
รุ่นจิ๋ว
อ่ะรุ่นจิ๋ว
แล้วก็มารุ่นโต
ค่ะ ก็จะเป็นเด็กสามสี่คน
ครับ เด็กสามสี่คน
ค่ะสี่คน
มุ้งกับกลางนอนไม่ได้
เคย เคยตกลงน้ำไหมคะ
ที่มันจะกลางกลาง ก็คือไอ้ตอนวิ่งมาไปนู่น
เคยตกไหมลูก
นอนมุมหนึ่งสองคนเล่นมุมสามมุมที่สี่
หลายคนเนี่ย
นี่เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะเรื่องรัฐใครเขาก็ต้องตามขั้นตอนเขา
ไม่ใช่แล้วเพราะนายกเรายังไม่ได้ด้วย
มันยังไม่ได้ด้วย
คนเซ็นอนุมัติเงินก็ยังไม่มี เพราะเพิ่งจะเลือกวันที่สิบแปดเนี่ย
อ่า เก่ามันมันติดปัญหาตรงนี้ด้วยเนาะ
ว่าอยากจะ
นายกเก่าก็คือหมดวาระก็คือตั้งแต่น่ะก่อนน้ำมาก็คือเรียกกำหนดวันที่สิบแปดอยู่แล้วลงน้ำ
จ้ะ